สุดได้กี่องค์สลังนับ ห้อยพระได้กี่องค์นับเดี๋ยวเรามีชี้แล้วหนูนับตามตัวเลขที่มีบอกอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
กี่องค์คะ
เจ็ดองค์ค่ะทุกคนเยอะมาก
ลายเบนซ์นะคะลายนี้ลายเบนซ์นะคะ7องค์อ่ะถอดมาให้แบบนี้โชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย7 องค์
มันโชว์เอง
นำมี
ทุกคนดูนะคะ
อ่ะหนู นี่
สวยมากเลย
7องค์นะคะ
ยาวด้วย
7องค์ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวมันมีวัดให้หนูบอกลูกค้าก่อน
ทางนี้ต้องบอกหนูด้วย ยาวเกินไหมบรรทัดเลย
30 นิ้ว 30นิ้วเลยค่ะบอก
30 นิ้วเลยค่ะทุกคน
ทุกคนค่ะต่อไป6องค์
อ่ะทุกคน
6องค์มันมีวัดก่อน6องค์ก็คือหน้า5 หลัง1
เอาเก็บหน่อย
6องค์ยาวอยู่ที่27นิ้ว หน้า5นะคะแล้วก็เสริมหลังตรงนี้อีก1นะคะสลังใส่ให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ6 องค์
เต้นไปด้วยใส่ไปด้วย
หู2 บาทมีคนเอาไปเยอะมากเลยนะ7องค์เนี่ย นะลูกค้าดูไม่รู้เรื่องเลยลูกอยู่เฉยหน้า5นะคะแล้วก็หันหลังค่ะ
เดินนับกันค่ะทุกคน
อันนี้เสริมหลังตรงนี้อีก1นะคะเสริมหลังตรงนี้อีก1นะค่อยๆถอดดูเอา5องค์ไหมคะหรือเอากี่องค์คะ
มีใครอยากได้กี่องค์ไหมคะทุกคน
เอามา
ขอชม2 บาทห้อยพระหลายได้
หลายๆองค์อ่านหนังสือออกไหมลูก
หลาย องค์ได้ไหมครับ
ต่อไปอันนี้5องค์ค่ะ
5 องค์นะคะทุกคน
ลายเบนซ์
ขอ2 บาทหน่อยได้ไหม
5องค์นะคะ
มี 2 บาทให้กับคนอื่นไหม
ทักแชทได้เลยนะเดี๋ยวซอให้น้องแอดมินส่งลิงก์ให้ดูเพราะซอทำรีวิวไว้แล้วแหละ แต่บางลายมันอันนี้ที่ซออัปเดตคือที่มันมีวันนี้นะคะอันนี้5องค์ลายกระดูกมังกร ไม่รู้ว่าหลายองค์ของลูกค้ากี่องค์ดีแต่เยอะสุดตอนนี้คือ7องค์นะคะลายเบนซ์ แล้วก็